ปลาดึงปลาดึงปลาดึง สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ฟิชชิ่งอินดี้ก็จะเป็นหมายพามาตกปลาหมายยักษ์ปาร์คนะผม หมายกลางเต็นท์ตกปลานะผม วันนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ ครับผม รถเต็นท์เรา ครับผม หมายก็เหมือนเดิมเหมือนเคยนะผม อย่างที่เราเคยมาครับผม เราก็จะมาลงตรงนี้นะผม นี่ครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวมาถึงแล้วก็จะขอตัวเตรียมตัวก่อนนะผม เดี๋ยวยังไงเตรียมเสร็จก็จะมาถ่ายสูตรเหยื่อสูตรอะไรให้พี่ๆน้าๆดูอีกทีนะผม ส่วนคืนนี้น่าจะรอดูผลงานเนาะ ถ้ามีผมก็จะถ่ายโชว์นะผม โอเคครับผม ไป เตรียมตัวเลยครับผม เนี่ยผม เราก็จะใช้ช็อปฮีโร่เหมือนเดิมนะผม เดี๋ยวคืนนี้เราจะผสมไปสัก2ถุงกันนะผม นะผม เป็นชิปมะฟิดนะผม ของช็อปฮีโร่นะผม โอเคครับผม ไป เดี๋ยวเราไปลงไม้แรกกันเลยครับผม ลุยครับ ครับผม ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม 5 คันนะผม ก็มาลองลุ้นกันนะผมว่าไม้แรกเราจะ ประสบผลสำเร็จก่อนจะมืดก่อนจะเข้านอนหรือเปล่านะผมไป ลุ้นๆด้วยกันนะผม หมายแม่น้ำเจ้าพระยามีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะนะผม อากาศเป็นใจนะผม ผักตบไม่ค่อยมีนะผม แล้วก็น้ำขึ้นนะครับผม ก็วันนี้เราไม่มีกุ้งนะผม พอดีขอแบ่งพี่นาๆฝั่งโน้นเขาว่าจะให้อยู่ ถ้าเราเขาให้เราก็จะมาตกปลาม้ากันนะผม แต่ตอนนี้เราตกตะกร้อกันนะผมไป เราไปลงขั้นแรก ไม้แรกกันเลยผมไป ไม้แรกแหกมานะผมคอยดูไม่ถึง5 นาทีนะผม เอาปลากินปลากินอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
ไม่ใส่ไม่ได้เหรอ ก็ได้สักตัวหนึ่งยัง อย่าไปแคร์คำพูดคน
ฮั่นแน่
แต้มแรกสายยูไปดูกัน ไปดูผลงานครับผมแต้มแรกครับผม ดีครับผม โอ้สายยูสวยๆแล้วผมนี่ มากี่โมงเนี่ยดูนาฬิกากัน มาตอน 3 ทุ่ม 18 นาทีครับผมแต้มแรกของเราวันนี้ ครับผมโอ้โห ใสสวยๆแล้วผมหมานๆเลยครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนนะผมหมายนี้ มืดเนาะ ที่นอนเรานอนอยู่นี่นะผมเต็นท์เรา มันซุ้มที่นั่งกินข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปตกตรงนี้นะผมนี่ โอเคครับผม โอเคครับผมถือว่าแต้มแรกเรามาแล้วผมหมันๆนะผมมัน ปลาดึงปลาดึงปลาดึง หลุดต่อหน้าเลย ไม่ได้เตรียมที่ตักไว้ด้วย ครับผม โอ้เสียหมดเลยครับผมไม่มีที่ตักเอาที่ตักไปไม่ทันนะผม หล่นข้างหน้าเลยผมแต้มที่สองไม่ได้นะผม ครับผมสวัสดียามเช้าอีกทีนะครับผม มันจะตื่นมาลงเบ็ดตี 5ก็ไม่ทันนะผมเนี่ย6 โมงกว่าแล้วอากาศมันเย็น ครับ นี่ส่วนนี้ของเราครับผมเราลุ้นตรงนี้ โอเคนู่นก็จะเป็นโป๊ะออกไปนั่งได้ไปตกได้นะผมเผื่อจะลองไปตีไกลๆเผื่อให้มันอยู่ถึง ใจกลางเผื่อปลาจะกินดีเนาะนู่นแล้วก็ เป็นพี่มุมในนะผมนู่นนะครับ ก็พอมีนั่งตกนั่งลุ้นกันอยู่นู่นยาวไปนู่นนะผม อีกครับนี่ ส่วน เจ้าขาวม้าขาวเราสีหมอกเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะผม เต็นท์ก็กางอยู่แม่บ้านก็นอนอยู่ข้างในอยู่นะผมนะ น้องแพรไหมลูกสาวก็นอนอยู่บนกระท่อมนะผม ฟรีสไตล์ครับผมถือว่าไม่เสียดายตังค์นะผมแค่150 บาทต่อหัวเด็กไม่คิดก็ถือว่าคุ้มเกินคุ้มครับผมปลั๊กไฟมีให้นะผม เผื่อพาครอบครัวมาพักผ่อนมาแคมปิ้งมาบอกรักกันเดือนวาเลนไทน์
บ่นอะไร <laughs> บ่นอะไรอยู่คนเดียว โอ้ยคนมันนอน
โอเคครับ
เอาอยู่ด้วยไปด้วย
ปลากิน ท่าไหนวะ
นั่น
โอ้โอ้โอ้
อู้อย่างแรงเลย ตีลังกาโอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ย
โอ้ติดแล้ว รุดจ่อย
เรียบร้อย <laughs> มัวแต่กินถั่ว
หลุดจ่อย
โอ้ยไม่มาโชว์ตัวเลย
แต่รับ ไม่ทันเลย หลุดไปแล้วผม กินแรงอยู่แล้วผม โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่
ขันเกือบตกเลย เฮ้ยเฮ้ย
ปลาขึ้นถือกล้องดิถือกล้องดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วไปเลย
เปิดแล้ว
ไปเลย ไปดิ เร็ว ลีลาเก่งจริงๆเลย นั่นน่ะไปเร็ว กลับบ้านแล้วนะ ไม่ได้รอบนี้กลับบ้านเก็บเบ็ดกลับบ้าน เก็บเบ็ดกลับบ้าน
ดีครับ
วิ่งจนหัวทิ่มหัวตำ
<laughs> มาก่อนกลับบ้านหนึ่งแต้ม ครับผม สวัสดีครับทุกคน ก็น่าจะได้เวลาแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะผม ได้เวลากลับบ้าน วันนี้ถือว่าก็พอได้นะผม แต่ก็ถือว่าปลาก็เข้าห่างๆ แต่เมื่อวานเย็นก็ถือว่าเข้าอยู่เรื่อยๆครับผม แต่ช่วงกลางวันมานี่ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่กับบรรยากาศกับราคากับหมายที่ตกก็ถือว่าโอเคแล้วผม ก็พอได้มาพักผ่อนมาแคมปิ้งนะผม พาครอบครัวมาก็ถือว่า ก็โอเคอยู่ครับผม ครับ เดี๋ยว ไปดูผลงานกันแล้วผม เดี๋ยวเก็บของแล้วก็ไปดูผลงานกันนะผม ไป ครับผม เดี๋ยวไปเอาผลงานมาให้ดูกันนะผม
นั่นน่ะ นั่นน่ะ แต่ก็แค่อยู่นั้นเนี่ย
เนี่ยผมมีสายยูตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ปลากระมัง 5-6 แต้มเนี่ยผม ก็ถือว่าโอเคนะผม แต่ไซส์หลักๆเมื่อคืนนะ ที่หลุดไปแต้มหนึ่งก็ตัวใหญ่อยู่นะผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม มันคลิปนี้ไปแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย แม่บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> มาบ๊ายบาย